สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่วงสาระน่ารู้กับคุณหมอพลอยใสค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะคุ้นชินกันดีกับสาระน่ารู้ที่พลอยนำมาฝากกันในวันนี้นั่นก็คือ ว่านหางจระเข้ค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะคุ้นชินก็มีหลาย ๆ แบรนด์หรือว่าหลาย ๆ ผู้ประกอบการนะคะ มีการนำมาพัฒนามาเป็นครีมบำรุงผิว เวชสำอางหรือเจลแต้มสิวนะคะสำหรับเจ้าตัวว่านหางจระเข้นะคะ เขาถูกนำมาใช้กันอย่างกว้างขวางในทางการแพทย์แผนโบราณของหลาย ๆ ประเทศเลยในเรื่องของการสมานแผลค่ะมีการค้นพบในตำราการแพทย์แผนไทยของประเทศไทยเราเองเลยนะคะ
Good.
ว่ามีการถูกนำมาทำการสตุให้ออกมาเป็นยาดำเพื่อใช้รักษาในกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ และสำหรับคุณสมบัติต่อมาของเจ้าตัวว่านหางจระเข้ที่สามารถทำได้นั่นก็คือในเรื่องของการสมานแผลในกระเพาะอาหารค่ะ และสำหรับคุณสมบัติต่อมาที่เจ้าตัวว่านหางจระเข้สามารถช่วยได้นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการระบายแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการท้องผูกของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งสารสำคัญส่วนใหญ่ที่พบนะคะ ก็จะเป็นสารสำคัญในกลุ่มของแอนทราควิโนนและอะโลอินที่ได้จากยางของเปลือกว่านหางจระเข้นั่นเองค่ะ เจ้าตัวสารสำคัญอย่างเจ้าตัวแอนทราควิโนนนี่แหละค่ะ ที่มีส่วนที่จะเข้าไปช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหวของลำไส้ใหญ่ และลดการดูดซึมกลับของน้ำ
Good.
อีกทั้งเจ้าตัวสารสำคัญอย่างอะโลอินเองเนี่ยก็ยังเป็นตัวช่วยสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะเข้าไปช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ จึงสามารถช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้ค่ะ และสำหรับคุณสมบัติข้อสุดท้ายที่เจ้าตัวสารสกัดจากว่านหางจระเข้สามารถช่วยฟื้นฟูร่างกายของเราได้นั่นก็คือ การที่จะเข้าไปช่วยต้านภาวะอาการซึมเศร้าได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจหาเจ้าตัวสารสกัดจากว่านหางจระเข้มารับประทาน ลองเลือกหาผลิตภัณฑ์ที่เขาบรรจุเป็นเม็ดรับประทานได้ง่าย ๆ มาลองรับประทานดูนะคะ แต่ที่แน่
Okay.
ๆ เลยสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปี ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่และผู้หญิงที่ให้นมบุตร ยังไม่ควรที่จะหามารับประทานนะคะ ในทุกๆการตัดสินใจที่จะรับประทานเนาะแนะนำให้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ หรือแพทย์ประจำตัวก่อนที่จะตัดสินใจรับประทานดีกว่านะคะ เชื่อว่าวันนี้เนี่ยหลาย ๆ คนน่าจะได้สาระน่ารู้ดีๆ เกี่ยวกับเจ้าตัวว่านหางจระเข้ไปเยอะพอสมควรเลยสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ